B คุณรู้หรือไม่ว่าผักที่เรามองข้ามอาจเป็นสุดยอดอาหารป้องกันโรค B ใช่แล้ว ผักที่ดูธรรมดาธรรมดานี่แหละ อาจมีคุณค่าทางโภชนาการเหนือความคาดหมาย จนแซงหน้าผักโขมไปอย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนอาจจะสงสัยว่าผักอะไรกันนะที่ซ่อนพลังวิเศษไว้มากมายขนาดนี้ ตั้งแต่การช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งบำรุงหัวใจเสริมสร้างกระดูกไปจนถึงการดูแลผิวพรรณ มันคือ B วอเตอร์เครส B นั่นเอง B เปิดเผยความลับ วอเตอร์เครสคือสุดยอดผักตามข้อมูลจาก CDC B ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกา CDC ได้จัดอันดับผักและผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงถึง 47 ชนิด และสิ่งที่น่าทึ่งคือวอเตอร์เครสสามารถคว้าอันดับหนึ่งไปครองได้อย่างสวยงามด้วยคะแนนเต็ม 100 100 แซงหน้าผักโขมที่ได้คะแนน 86.43% และกะหล่ำปลีที่ได้ 91.9% ไปอย่างขาดลอย B แล้ววอเตอร์เครสในบ้านเราล่ะ B ในประเทศไทยวอเตอร์เครสอาจไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าผักชนิดอื่นๆ แต่ก็สามารถหาซื้อได้ตามตลาดสดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตบางแห่ง โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาววอเตอร์เครสจะมีรสชาติเผ็ดซ่าเล็กน้อย และขมนิดๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้หลายคนชื่นชอบราคาของวอเตอร์เครสก็ไม่แพงมากนักจับต้องได้สบายกระเป๋า B แต่เดี๋ยวก่อน B หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าวอเตอร์เครสอุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายมากกว่า 15 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์วิตามินซีวิตามินเควิตามิน A วิตามิน B ธาตุเหล็กแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัส และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกมากมาย เช่นเบต้าแคโรทีนลูทีนซีแซนทีนฟลาโวนอยด์และซัลโฟราเฟน การทานวอเตอร์เครสจึงไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลาย แต่ยังดีต่อสุขภาพและความงามอีกด้วย B7 ประโยชน์สุดว้าว ที่คุณจะได้รับจากการทานวอเตอร์ B ถ้าคุณทานวอเตอร์เครสอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอคุณจะได้รับประโยชน์มากมายอย่างแน่นอน มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง B ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง B งานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่าสารประกอบไพในวอเตอร์เครสสามารถช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และป้องกันการเกิดโรคได้ โดยไพจะเข้าไปต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยให้ร่างกายขับสารพิษผ่านทางตับงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition พบว่าผู้ที่ทานวอเตอร์สเป็นประจำมีดัชนีสารต้านอนุมูลอิสระสูงขึ้น ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารได้อย่างมีนัยสำคัญ B ดีต่อหัวใจ B วอเตอร์เครสอุดมไปด้วยเคอร์ซิติน ซึ่งเป็นสารประกอบธรรมชาติ ที่ช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือดปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต และช่วยควบคุมความดันโลหิต นอกจากนี้ยังมีโพแทสเซียมแมกนีเซียม และแคลเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุหลักในอาหารแดชที่แนะนำสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต่อโรคหัวใจการทานวอเตอร์สเป็นประจำจึงช่วยรักษาเสถียรภาพของหลอดเลือดลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีและช่วยให้หัวใจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น B เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน B วอเตอร์เครสดิบเพียงหนึ่งถ้วยเล็กสามารถให้วิตามินซีเกือบ 100% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน วิตามินซีเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ และลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนอกจากนี้วิตามิน A ในวอเตอร์เครสยังช่วยรักษาเยื่อบุผิว และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดยรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงอากาศหนาว B เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง B วอเตอร์เครสมีวิตามิน K สูง ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีน สร้างกระดูกการขาดวิตามิน K ในระยะยาวอาจทำให้มวลกระดูกลดลง และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนนอกจากนี้แคลเซียมแมกนีเซียม และวิตามินซีในวอเตอร์เครสยังช่วยเสริมสร้างและปกป้องโครงสร้างกระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้นอีกด้วย B ปรับปรุงสุขภาพดวงตา B วอเตอร์เครสเป็นแหล่งธรรมชาติของลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นแคโรทีนอยด์2ชนิดที่ทำหน้าที่กรองแสงสีฟ้า และปกป้องจอประสาทตาวารสารจักษุวิทยาระบุว่าผู้ที่ทานอาหารที่อุดมไปด้วยสารทั้งสองชนิดนี้มีความเสี่ยงต่อภาวะจอประสาทตาเสื่อมตามวัยลดลงการเพิ่มวอเตอร์เครสลงในอาหารประจำวันจึงช่วยรักษาการมองเห็นและปกป้องดวงตาจากอันตรายของหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ได้ B ช่วยย่อยอาหารและควบคุมน้ำหนัก B ด้วยปริมาณไฟเบอร์และน้ำที่สูงวอเตอร์เครสจึงช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือวอเตอร์เครสมีแคลอรี่ต่ำมาก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักหรือรักษารูปร่าง เมื่อทานคู่กับอาหารมันๆวอเตอร์เครสยังช่วยลดไขมันส่วนเกินทำให้รู้สึกเบาสบายท้องหลังมื้ออาหาร B บำรุงผิวพรรณและชะลอวัย B วิตามินซีและ E ในปริมาณสูงในวอเตอร์เครสช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติ ช่วยให้ผิวกระชับและเปล่งปลั่งสารต้านอนุมูลอิสระ ยังช่วยป้องกันความเสียหายของเซลล์ผิวที่เกิดจากรังสี UV และมลภาวะ งานวิจัยขนาดเล็กที่ตีพิมพ์ในวารสาร Clinical Nutrition เจอพบว่าผู้ที่ทานวอเตอร์เครสเสริม เป็นเวลา 8 สัปดาห์มีผิวเรียบเนียนชุ่มชื้นมากขึ้น และลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยได้อย่างมีนัยสำคัญ B ข้อควรรู้ก่อนทานวอเตอร์เครสทานอย่างไรให้ปลอดภัย และได้ประโยชน์สูงสุด B ปริมาณที่แนะนำ B ควรทานสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งครั้งละประมาณ 50-100 กรัม เพื่อให้ได้รับสารอาหารอย่างเหมาะสม B วิธีเตรียม B ล้างให้สะอาดใต้น้ำไหลแช่ในน้ำเกลือเจือจางประมาณ 10-15 นาที B ที่สำคัญคือ B หลีกเลี่ยงการทานดิบควรลวกก่อนปรุงไม่ควรปรุง ด้วยความร้อนสูงนานเกินไปเพื่อความปลอดภัย และรักษาคุณค่าทางโภชนาการ B ใครควรระวัง B ผู้ที่รับประทานยาละลายลิ่มเลือด ผู้ที่มีประวัตินิ่วในไต หรือผู้ที่มีอาการแพ้ควรจำกัด การรับประทานและปรึกษาแพทย์ก่อนทานเป็นประจำ B ประเด็นน่าคิด B บางคนอาจมองว่าวอเตอร์เครสมีรสชาติขมเกินไปไม่คุ้นเคย หรือหายากในบางพื้นที่ทำให้ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร B คุณคิดว่าเราจะสามารถนำวอเตอร์เครสมาประยุกต์ใช้ในอาหารไทยได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้คนไทยเข้าถึงและได้รับประโยชน์จากผักชนิดนี้มากขึ้น B มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย